ฮัลโหล กิจกรรมวันนี้ก็คือจะเดินเล่นรอบๆเมือง คือในเมืองฮัลล์เนี่ย มันจะมี เอ่อ แผนที่แผนที่หนึ่ง ซึ่งซึ่งชื่อว่า Fish Trail คือให้เดินตามปลาต่างๆ เขาก็จะมีจุดต่างๆ ที่จะมีปลาไว้ที่บริเวณพื้นของแต่ละที่ ซึ่งเราก็เห็นมานานแล้วแหละว่าเวลาเราเดินไปที่ต่างๆ จะมีรูปปลา แต่ว่าก็ไม่เคยเดินตามเส้นทางนี้สักที วันนี้ก็คือจะลองมาเดินกันนะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่จุดที่หนึ่งคือชื่อว่าปลาแอนโชวี ปลาตัวนี้มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด จุด มันก็คือเดินรอบๆเมืองนั่นแหละ อืม ก็เดี๋ยวไปเดินกัน ตอนนี้เดินมาถึงบริเวณตรงกลางแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปดูปลาตัวแรก อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าหนาวมาก ถึง City Hall แล้ว ตรงนี้เป็น City Hall ที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นที่ฉีดวัคซีนของเมืองฮัลล์นะคะ เพิ่มบริเวณขึ้น จะได้ฉีดได้รวดเร็วขึ้น อ่ะ เราก็ไปดูปลาตัวแรกคือปลาแอนโชวีกัน บริเวณ City Hall เนี่ย ปกติก็จะมีการจำหน่ายตั๋วพวกการแสดงต่างๆ ที่เป็นโชว์ของ West End ที่มาที่เอ่อที่หอก็สามารถซื้อตั๋วได้ตรงนี้แล้วก็จะแบบมีพวกตารางกิจกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราได้รับเชิญฉีดวัคซีนเราก็จะได้มาฉีดตรงนี้ แต่ว่า
ที่นี่เลยเหรอ
ใช่มาถึงจุดสตาร์ทแล้วค่ะ อันนี้ก็คือปลาแอนโชวีที่อยู่หน้า City Hall
มันกำลังชี้ ปลาทุกตัวกำลังชี้ไปที่ตัวต่อไป
บริเวณนี้ชื่อว่า Foreign Gallery นะคะ เป็น Art Museum ของเมือง ก็จะมีจัดแสดงศิลปะต่างๆ ส่วนมากจะเป็นพวกภาพวาดที่อาจจะไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็แบบ เอ่องานปั้นอะไรเงี้ยนิดหน่อย เคยเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดู
นี่ก็เป็นร้านกรีกที่มีกลิ่นหอมนะรอเขาเปิด
กรีกไจโรส อาหารกรีก street food ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงที่นี่นะคะ อ่ามาถึงแล้วบริเวณที่สองคือ Lobster Lobster จะอยู่หน้าห้างที่ชื่อว่า Princess Quay ห้างนี้เป็นห้างที่อยู่ตรงใจกลาง City Centre จะมี shop ต่างๆ มากมาย แต่ว่า shop ส่วนมากจะคล้ายๆ Outlet Shop อะ มันจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นที่โปรดปราน ของเราเหมือนกัน เนื่องจากว่ามันมีของลดราคาอยู่ ถึงหน้า Lobster อะที่ต่อไป นี่คือปลา cod มาถึงปลา cod ก็คือบริเวณ บริเวณหน้า
ครับ
Beverly Beverly Gate เราจะเห็นว่ามันจะมีซากกำแพงนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็น gate ใช่ไหม gate แปลว่าอะไรประตู
ประตู
ประตู มันจะจริง ๆ มันจะมีมันจะมี gate อย่างเงี้ยอยู่รอบๆเมืองเลย
อืม
กำแพงอยู่รอบๆเมือง เพื่อเป็นการแบ่งว่าบริเวณไหนเป็นในเมืองแล้วก็นอกเมือง ซึ่งตรงนี้ตอนนี้ก็กลายเป็นซากจริงๆเออสนามเด็กเล่นเขาก็ไม่ได้ห่วงอะไรเท่าไหร่
สนามเด็กเล่น
เพราะว่าของแบบนี้ที่ประเทศนี้มีเยอะ แล้วบริเวณนั้นจะเป็นถนนช้อปปิ้ง
ชื่อไวท์ฟาราเกต
ใช่ มันก็จะมีร้านค้าต่างๆที่ปิดตัวไปค่อนข้างเยอะแล้ว หลังจากที่เรามา แล้วก็ร้านที่ชื่อว่าทอมสันตรงนั้นเป็นร้านช็อกโกแลตชื่อดังของอังกฤษนะคะ ตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะปิด shop ทั้งหมดในอังกฤษละจะไม่เหลือ shop แล้ว จะเหลือแค่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต ยังไม่เคยได้ลองกินเหมือนกัน ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งตรงข้ามของ ห้าง Princess Quay ที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ ก็คือจะตกแต่งด้วยเป็นกระจกใสๆนะคะ แล้วก็จะมีแม่น้ำอะไรนะ
เป็น
เหมือนเป็นคูคลอง
เออมันเป็นท่าเรือเก่าแล้วเขาเอามาทำเป็น ก็คือจากตรงเมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นแล้วเราก็เดินตามถนนเส้นนี้มา
ถนนเส้นนี้ชื่อว่า ถนน Princess Dock Street
แล้วเราก็มาอยู่ที่ปลาเบอร์
มาเบอร์ห้า
ห้า
อยู่หน้าร้านป้าป้า Fish and Chips นะคะ ซึ่งตอนนี้ได้ปิดกิจการลงไปแล้ว เนื่องจากว่าล็อกดาวน์มาเกินหนึ่งปี ร้านนี้เราก็เคยมากิน
อร่อย
น่ารักดี ร้านตกแต่งน่ารัก
ปลาป้า
ก็จะมีร้านอาหารพวกเป็นคล้ายๆแบบซีฟู้ดนิดนึงอ่ะ
อืม
เป็นตกแต่งสไตล์แบบ เอ่อกินริมทะเล
โซนนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารมี มีบาร์ให้นั่งกิน ถ้าเกิดเป็นช่วงอากาศดีๆก็ เปิดขายแอลกอฮอล์เบียร์เบียร์ เบอร์เกอร์อะไรพวกนี้ก็มี Flying Fish มันไม่ได้มีอยู่แค่ที่พื้นแหละ มันมีอยู่ที่ ผนังด้วย
ประมาณศตวรรษที่สิบเจ็ดหรือศตวรรษที่สิบแปด สมัยเอ่อพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดเขาก็จะมีการ เปลี่ยนศาสนาคริสต์จากนิกายโรมันคาทอลิกมาเป็น Church of England เขาก็จะมีการแบบเหมือนเลิกนับถือศาสนาคริสต์ที่เป็นโรมันคาทอลิก พวกโบสถ์ต่างๆพวกนี้มันก็เลยไม่มีพวกนักบวชหรืออะไรพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นที่ที่คนสามารถซื้อเอาไปทำเป็นร้านอาหาร หรือว่าซื้อเอาไปทำเป็นพวกแบบ เอ่อบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้ ตรงนี้ของเมืองทองนะคะ ชื่อเดอะมิชชั่นเขาก็เลยเปลี่ยนจาก โบสถ์มาเป็นผับ ซึ่งมันก็ดูค่อนข้าง extreme เหมือนกัน เคยคุยกับคนที่เขานับถือศาสนาคริสต์เขาก็ว่าค่อนข้างแปลกๆที่รู้สึกว่าจะต้องไปผับที่เคยเป็น เป็นโบสถ์มาก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่หก ปลาที่เกือบจะหาไม่เจอดีเนี่ยมีโทนี่ตาดีเจอเป็นปลา herring
ประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องรู้จักชื่อปลาแล้วก็หน้าตามาบ้าง ไม่งั้นเราก็จะหามันไม่ได้ นี้อยู่ที่ พื้น
เวลาพูดถึงผับที่อังกฤษเนี่ยจะไม่เหมือนผับที่ไทยนะ ผับที่ไทยก็คือจะเปิดตอนเย็นใช่ปะแล้วก็แบบมีการนั่งดื่มนั่งกินแล้วก็เต้นเต้นเต้นแต่ว่าที่อังกฤษเนี่ย ผับหมายถึงว่า เป็นที่ที่คนมานั่งกินข้าวแล้วก็นั่งกินเบียร์ด้วยกัน เออก็คือจะขายเบียร์เป็นหลัก นั่นแหละส่วนที่เขาเต้นเต้นเต้นจะเรียกว่าคลับ เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินคำว่าผับก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นสถานที่เต้น อาหารหลักๆในผับเนี่ยก็จะมีเบอร์เกอร์ fish and chips แล้วก็พวก craft beer เออแล้วก็จะมีอาหารเด็ดประจำผับ ทุกร้านอาหารจะต้องมีอันนี้นะคะ Food Hygiene Rating คือมันจะเป็นเทศบาลของเมืองอะเรียกว่า Council มาตรวจว่าที่เนี่ยมันตาม criteria หรือเปล่าเขาจะให้เรทศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเจอแมลงสาบหรือว่าหนูสักตัวหนึ่งเนี่ย อาจจะจากเรตติ้งห้าก็กลายเป็นศูนย์แล้วก็จะต้องปิดทำการ มันเพิ่งมีข่าวเร็วๆนี้ว่าร้านอาหารอินเดีย ที่ไม่ได้อยู่เมืองนี้นะ พอดีเขาไปตรวจ council เขาไปตรวจแล้วไปเจอหนูหนึ่งตัว กลายเป็นว่าได้เรทศูนย์เลย แล้วก็ต้องปิดผับไป เพื่อทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อย เราไปดูกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อค่ะ พูดนอกเรื่องเยอะไปปะ ตอนนี้อยู่หน้าโบสถ์ฮัลมินสเตอร์ ด้านหลังของเรานะคะ โบสถ์นี้สร้างร่วมสมัยกับยอร์กมินสเตอร์ที่อยู่ในเมืองยอร์ก ความสวยความอลังการก็จะเล็กเล็กกว่า สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อย กว่าแล้ว ข้างในก็ เคยเข้าไปครั้งหนึ่งก็สวยดี แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดให้บริการ เดี๋ยวไว้ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปข้างในมาให้ดูอะแต่ว่าเธอ insert ภาพได้นี่ ใช่ไหม โบสถ์นี้นะคะก็จะมีการตีระฆังทุกชั่วโมง ใช่ปะวะ ไม่ใช่
ใช่ ตีทุกชั่วโมง อ่า ทุกครึ่งชั่วโมงจะมีตีแบบตีเล็กตีน้อยอ่ะ แล้วก็ทุกชั่วโมงจะมีตีใหญ่ นี่ก็บรรยากาศหน้าโบสถ์นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น Trinity Market แล้วก็มีผับ หน้าโบสถ์ก็จะมีร้านอาหาร ตรงนั้นเป็นของฮิต signature ในรู เป็นบ้านสีสีเรียงกัน เราไปตามหาปลาต่อ
ข้างๆโบสถ์ ฮัลมินสเตอร์เมื่อกี้ มันก็จะมีตลาดในโรงขายพวก street food ชื่อว่า Trinity Market นะคะ มันก็จะมีร้านพวก take away ต่างๆ อยู่ข้างใน แล้วก็มีขายของแบบพวก ผลไม้ของสดนิดๆหน่อยๆ ก็เป็นตลาดไม่ใหญ่หรอก เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าจะอยากกินอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ขอหลบหนาวหน่อยเพราะว่ามันหนาว เรามาถึงปลา mackerel กันแล้วนะคะ เบอร์แปดอยู่นี่ อยู่บริเวณหลังโบสถ์ Hull Minster ค่ะ นี่ค่ะ สถานที่สำคัญตรงนี้ที่อยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือ Corn Exchange สมัยก่อนเวลาเขาทำการซื้อขายพวก ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอย่างเช่นข้าวโพดอะไรพวกนี้เขาก็จะมา แลกเปลี่ยนกันที่สสถานที่ที่ชื่อว่า Corn Exchange คือถ้าไปตามเมืองต่างๆที่เป็นเมืองเก่าๆเนี่ยมันก็จะมีตึกอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นอะตอมอะตอมบาร์ เป็นบาร์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็ผลิตพวกเบียร์เองนะคะ ซึ่งโทนี่ก็ชอบมาก ในการกิน แล้วก็ถัดไปอีกทางหนึ่งจะเห็นอนุสาวรีย์สีทอง เป็นของใครเธอ
คิงบิลลี่
คือใครก็ไม่รู้อ่ะ
คิงบิลลี่คือใครนะแต่ชื่อไม่ได้ชื่อบิลลี่อ่ะ
อืม
ชื่อเล่นบิลลี่
วันนี้ก็ขอจบภารกิจแต่เพียงเท่านี้เนื่องจากว่าอากาศหนาวมาก แล้วก็ ใช้เวลามากกว่าที่คิดก็เลย เดี๋ยวคราวหน้ามาเดินกันต่อ เราก็จะมาแนะนำเมืองให้รู้จักกันเพิ่มขึ้นนะคะ